วันนี้ผมได้รับเชิญจากพี่สงกรานต์ The Voice ครับคุณผู้ชม
เตรียมตัวมาดีหรือเปล่า
วันนี้ โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วพี่
กินข้าวมายัง
ยังไม่กินเลย
เละแน่ร้านกูเละแน่วันนี้
เยอะมากครับผมตอนนี้ก็มาเต็มโต๊ะมากครับคุณผู้ชม
สั่งมาเยอะๆเนี่ยกินให้หมดนะ
มันยังไม่เท่าไหร่หรอพี่ผมอยากได้ของทอดอีกหน่อยได้ไหม
อยากได้อีกเหรอ
ตอนนี้ข้างหลังนะครับผมคุณผู้ชมพี่สงกรานต์แล้วก็เพื่อนๆตอนนี้กำลังเฮฮากันอยู่นะเดี๋ยวบอกเลยว่าหมดเซตเนี่ยดูดิว่าจะอึ้งแล้วก็จะฮาออกเหมือนตอนนี้หรือเปล่านะบอกเลยว่าฮาไม่ออกแน่นอนครับผม เยอะขนาดนี้นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าผมกินไปทั้งหมดมันจะเท่าไหร่ <laughs> ผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่นะจุกอยู่นะ พูดไม่ขาดคำพี่สงกรานต์มาแล้วพี่ <laughs> ผมอยากรู้พี่มันเท่าไหร่อะพี่ทั้งหมดเนี่ยพอจะแบบคำนวณหน่อยได้ไหม
จำได้ไหมที่เราเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเรากดปึ๊ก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 อย่างเงี้ย
จำไม่ได้เลยเยอะมาก
ที่สั่งไอ้จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้สั่งไปเยอะมาก
แต่ที่จะบอกว่าไอ้ที่เรากดไปเมื่อกี้มันเด้งเข้าไปในนี้แล้วเว้ย นี่
โอ้โหคุณผู้ชม รู้สึกเหมือนแบบเสียใจหนึ่งพี่ตอนแรกตั้งเป้าไว้สัก10,000อย่างเงี้ย สวัสดีครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมไม่เจอกันนานคิดถึงจุงเบย <laughs> เกือบปีหนึ่งแล้วนะผมที่ผมไม่ได้มาทำคลิปในช่อง YouTube เนี่ยโอ้โหทุกคนรู้สึกใจหายนะครับคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะผมกลับมารอบนี้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับเพราะว่าวันนี้ผมอยู่ที่ร้านอัคนีหมูกระทะครับผมวันนี้ผมได้รับเชิญจากพี่สงกรานต์ The Voice ครับคุณผู้ชมนี่ผมพี่สงกรานต์เห็นที่ตรงนี้ปะเห็นไหมใครหล่อกันอะ ผมอยู่แล้วต้องผมอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน <laughs> โอเควันนี้พี่สงกรานต์เนี่ยเชิญผมให้ผมมากินหมูกระทะนะผมอยากจะรู้ว่า คนหน้าตาดีๆอย่างผมเนี่ยจะกินจุสักแค่ไหนอย่างเงี้ย <laughs> คนตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยจะกินจุแค่ไหนเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยไหมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปลุย มาทุกคนมานู่นพี่สงกรานต์อยู่นู่นทุกคนตามมาครับผมพี่สงกรานต์สวัสดีครับ
ไปไหนมา
สวัสดีครับ
ไปไหนมา
เดินวนๆแถวนี้หน่อยพี่ <laughs> เป็นไงพี่สบายดี
สวัสดีครับ
สบายดีนะฮะวันนี้
สบายดีสบายดีเตรียมตัวมาดีหรือเปล่า
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วพี่สำหรับผมอะ สำหรับพี่ชายผมจัดเต็มที่
กินข้าวมายัง
ยังไม่กินเลย
เละแน่ร้านกูเละแน่วันนี้
วันนี้เตรียมให้ผมเยอะไหมพี่
หมูเนี่ยสั่งมาไว้ประมาณ56 โล
56 โล
ไม่รู้พอเปล่า
จัดไป
<laughs> มันต้องอย่างนั้นเลยฮะ
โอเคพี่เดี๋ยววันนี้ผมขอแบบเต็มที่เลยนะเพราะว่าตั้งแต่เช้าไม่กินเลยผมมาเพื่อพี่เลยใช่
เอาเลยเต็มที่เลย จริงเหรอ ตั้งแต่เช้าเหรอ
ใช่พี่
ได้ดีได้ดีมาดิมาดิ
ขอเต็มที่เลยนะ
ได้เลยเดี๋ยวลองดู
จัดไปครับผม
อยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะสักเท่าไหร่อ่ะ
จัดไปครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป
เตรียมตัวกัน
ตัวกันไปตื่นเต้นมากเพิ่งกลับมาทำคลิปแรกเลยเนี่ย <laughs> โอเคไป คุณผู้ชมโอ้โหเยอะมากครับผมตอนนี้ก็มาเต็มโต๊ะมากครับคุณผู้ชมนี่คือเอา หมูกระทะแบบไซส์ L นะผมคือที่ร้านเขาบอกว่ากินมื้อนี้ย่อยถึงชาติหน้าเลยนะผมเยอะมากโหดูดิฮะ น่ากินมากคุณผู้ชมเยอะมากวันนี้แล้วก็มีชุดหมูโบราณด้วยนะฮะ เยอะจริง
สั่งมาเยอะๆเนี่ย
<laughs> เยอะไหมพี่
กินให้หมดนะ
แต่รู้สึกว่าเหมือนมันยังไม่เท่าไหร่อ่ะพี่ผมอยากได้ของทอดอีกหน่อยได้ไหม
อยากได้อีกเหรอ อยากได้อีกสแกนนี้ง่ายมาก
เอานี่เหรอพี่
สแกนว่า
อันนี้อะไรพี่
ไปละอันนี้มันเป็นเหมือนแบบเป็นระบบที่เราสแกนปุ๊บแล้วสมมติจะสั่งอะไรใช่ไหม
ครับผม
สั่งผ่านในมือถือไปได้เลย
อ๋อ สะดวกอย่างนี้เลยง่ายๆอย่างนี้เลย
ง่าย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 
โอ้โห
ดูดิว่าเราเปิดเมนูเราสแกนไปแล้วปุ๊บเราก็ดูเมนูจะเอาอะไรเพิ่มของทอดใช่ไหมแล้วก็เปิดไปดูหน้าของทอดเห็นไหมพอเจอปุ๊บเนี่ยสมมติของทอดใช่ไหมกดเข้าไปเลยปั๊บ
อ๋อ
สั่งได้เลย
คลิกได้เลย
แค่นี้
ง่ายแค่นี้เลยเหรอฮะ
แค่นี้
โอ้ยงั้นผมสั่งเลยแล้วกันพี่
เอาเลย
ไม่ต้องกดไอ้ไก่เป๊กๆเลยใช่ไหมพี่ไม่ต้องกดแล้วนะ
ไม่ต้องกดก็ได้
โอเค
หรือถ้าอยากจะกดอยากเห็นคนวิ่งก็กดดู
โอเค
อยากเห็นคนวิ่งก็กดดู
พี่เขาบอกว่าไม่ต้องกดก็ได้มั้งนะลำบากพี่เขา โอเคงั้นสั่งเลยนะพี่
เอาเลยสั่ง
โอเคครับผม
โอ
เรียบร้อยโอเคครับ
นะเอาให้หมดด้วยเอาให้หมด
หมดร้านเลยได้ไหมล่ะ
รอดูเดี๋ยวรอดู
หยอกหยอกขอบคุณมากครับ กุ้งตัวใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิ มาผู้ชมข้าวผัดดอกเกลือนะฮะใส่ไปเลย ตอนนี้ก็อยู่ในเซตของชุดหมูกระทะไซส์ L นะฮะ ลาดไปครับผม หัวไข่ โอ้โห ว้าว โอ้โหไข่เยิ้ม อร่อยมากน้ำจิ้มไข่นัวตรงนี้แบบแซ่บมากครับผมแล้วก็มีไข่แบบมันคือแบบมันเข้ากันแล้วมันกลมกล่อมแล้วมันนัวไข่มากๆครับผม ตอนนี้ข้างหลังนะครับผมคุณผู้ชมพี่สงกรานต์แล้วก็เพื่อนๆตอนนี้กำลังเฮฮากันอยู่นะเดี๋ยวบอกเลยว่าหมดเซตเนี่ยดูดิว่าจะอึ้งแล้วก็จะฮาออกเหมือนตอนนี้หรือเปล่านะ <laughs> บอกเลยว่าฮาไม่ออกแน่นอนครับผม <laughs> เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าผมสั่งไปกี่เมนูด้วยนะ <laughs> ผมสั่งแบบรัวๆเลยนะผู้ชมนะเยอะมากไปลุยต่อ หมดแล้วฮะ นี่ของทอดเราเป็นไงน่ากินป่ะโคตรน่ากินอ่ะ มา ตักรอบที่3ครับผม <laughs> ดูดิฮะจานมันลึกนะฮะเนี่ยตอนแรกคิดว่าแบบตักประมาณรอบ2รอบจะหมดไงไม่หมดฮะโอ้ยระดับไซส์ L กินชาตินี้ย่อยชาติหน้านะ <laughs> สโลแกนของทางร้าน โอ้ ฉ่ำๆไปเลยอ่ะ เนื้อนุ่มมากอ่ะ กินแบบฟินเลยอ่ะ มาผมสามชั้นกรอบตลบแจ่วนะฮะ จะแบบดูดิยิ้มเยิ้มอ่ะ อุ้ย แจ่วอร่อยมากแล้วก็กรอบด้วยตรงนี้ฟังเสียงอีกรอบนึง ชิ้นสุดท้ายครับผมฉ่ำๆไปเลยโอ้ กินอะไรต่อดีครับเนี่ยโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยทุกคนดูดิของทอดกินเยอะแล้วส้มตำหน่อยไหม มาผมตำไทยไข่เค็มนะฮะว้าว ซัดไข่เค็มหมดเลย เมื่อกี้เราว่าอะไรนะตำไทยไข่เค็มแต่นี้ข้าวโพดอะไรวะเนี่ย
<laughs> อาหารเยอะจนเบลอ
หลากหลายเมนูอาหารเยอะจนเบลอแล้วฮะผู้ชม
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
รสชาติเหรอฮะรสชาติแบบนี้ครับผมถูกต้องเลยรสชาติแบบไทยๆอย่างเงี้ยตำไทยมันต้องแบบไทยๆมาได้จานใหม่มาแล้วครับผม
แหม ซัดไม่พักเลยอะเนาะ
ไม่พักเลยพี่
เอาไหมเนี่ยเอาอะไรอีกไหม
ได้เหรอพี่
ได้เอาดิ
เอาจริงเลยผมขอใบเมนูหน่อยพี่
ไม่ต้องในโทรศัพท์เลย
อ๋อสแกนมันเดิมเลยใช่ป่ะ
ที่เราสแกนไปแล้ว
โอเค อยู่พี่ได้
ตรงนี้ นี่เอาอะไรก็เนี่ยสั่งได้เลยเนี่ย
โอ้โห
จิ้มไปเลยนี่
สะดวกอย่างนี้เลยปกติรอบก่อนมาคือแบบต้องบีบไก่อะนะ
ไก่ต้องบีบ
ลำบากไก่อะไก่บอกโหต้องลำบากไก่
ตอนนี้คือให้เด็กเสิร์ฟไปทำอย่างอื่นดีกว่า รอเสิร์ฟมึงตรงนี้นะโอ้โหเละแน่เพราะเดี๋ยวกดไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันไปขึ้นตรงนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเด็กเสิร์ฟก็ต้องเอาของมาเสิร์ฟอยู่ดี
อ๋อ อย่างนี้ก็คือสะดวกเลย
สบายเลย
โอ้โห
สบายเลยง่ายมาก
แบบนี้สะดวกง่ายมาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าผมสั่งเยอะอย่างนี้พี่รู้ราคาใช่ไหมพี่
กินให้จบก่อน
เอาให้จบก่อน
เดี๋ยวให้ดูเลยเดี๋ยวให้ดูเลย
ให้ดูเลยว่าเยอะแค่ไหน โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับผมเทรอบที่สี่ครับคุณผู้ชม โอ้โห เททุกรอบคือแบบเต็มกระทะเลยนะดูดิเอ้ายังเหลืออีกเยอะเลยนะเนี่ยผมต้มเลยได้ป่ะขอต้มเลยนะฮะใส่ไปเลย อย่างนี้แหละชอบ มาผมตำไหลบัวกุ้งสดนะฮะนี่ ระหว่างรอหมูตานะครับผมกินกุ้งเลยก่อนละ ปลาร้านำเลย อร่อย กุ้งนี่แบบฉ่ำๆแน่นๆสดๆอย่างนี้แหละ ใครดูตอนนี้เราหิวนะผมนี่นะผมเพจร้านนะผมตามมากินได้เลยนะฮะ ตัวนี้ทีเด็ดเลยครับผมใครมาต้องจัดครับผมตัวนี้เนื้อคลุกฝุ่นนะครับ ดูดิ อร่อยจริง คือต้องบอกเลยว่าแต่ละเมนูเนี่ยเครื่องคือแบบแน่นจริงเข้าถึงเนื้อจริงๆเลยนะผมอันนี้เขามีเป็นหมูกับเนื้อนะแต่ผมสั่งเป็นเนื้อมานะ
eaterchai eaterchai ขอที่เหลือได้ไหมน่ะ
เนื้อเหรอ
เนื้อคลุกฝุ่นกับส้มตำไทยอะอยากกินชอบ
กำลังฟินอยู่เลยอะ
ได้ไหม อยู่เบื้องหลังคือหิวมากตอนนี้
น่าสงสารจริงเลยโอเคเดี๋ยวให้เขาแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวแบ่งหน่อยก็ได้เดี๋ยวเราไปกินพวกหมูทะเน้นหมูกันดีกว่าวันนี้พี่สงกรานต์บอกเลยว่าผมเนี่ยจัดหนักจัดเต็มหมูแน่นอนพี่แตะหมื่นแน่นอนครับผมไม่ไหวแล้วขอกินก่อนแล้วกันอ่ะเอาไป มา นี่ใส่ไปเลยครับผม มาตอนนี้ก็เปลี่ยนกระทะไปแล้วก็กินไปนะฮะ โอ้ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนกระทะนะผมพี่เขาคิดว่าไอ้เนื้อมันไหม้แล้วผมไม่กินแล้วก็เลยเอาไปเก็บเอาไปทิ้งไว้นะผมคิดว่าผมไม่กินแล้วไงกลัวมันไหม้ไง <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยววันนี้เราสั่งได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะพี่สงกรานต์บอกว่าน้องวันนี้จัดเต็มที่เลยนะฮะเราก็ ก็อย่าให้เสียแบบน้ำใจพี่เขาอะนะ ตอนนี้ย่างไม่ทันใจแล้วต้องต้มแล้วจะได้แบบซัดแบบเต็มที่วันนี้ตอนนี้คือสั่งมาทั้งหมดตอนนี้เฉพาะไอ้ถาดตอนนี้ก็10ถาดแล้วนะ สำหรับเมนูยกเซตนะครับผมก็จะมี4เซตนะครับผมก็จะมี S M L XL นะผมจะมีเป็นเซตชุดเนื้อนะผมที่เป็น XL อย่างเดียวนะดูดิครับผมชื่อแต่ละเซตนะฮะอันนี้ของ S นะครับผมคำแรกขึ้นสมองคำสองขึ้นสวรรค์นะครับผมโอ้โห ดูชื่อเซตที่2ครับผมไซส์ M ครับผม <laughs> อร่อยถูกจริตประกันชีวิตไม่รับเคลมนะฮะ <laughs> จะรู้อะไรนะครับ <laughs> มาดูไซส์ L นะฮะนี่เซตที่ผมกินนะไซส์ L นะฮะกินชาตินี้ย่อยอีกทีชาติหน้านะฮะส่วนตัวนี้ผมไซส์ใหญ่สุดครับผม XL สำหรับสายเนื้อนะครับผมใครที่ชอบนะฮะดูเยอะมากนะครับผมอร่อยทุกจานคลานกลับบ้านทุกคนโอ้โหสุดยอดจริงนะคิดได้ไงเนี่ยคอนเซปต์เนี้ยของแท้ลุยกันต่อครับผม มาผมต่อครับผม ว้าว หมูยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะฮะตอนนี้มันเป็นหมูนุ่มนะฮะมันสุกช้าทุกคนนะสักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะบอกเลยว่ารอบนี้เต็มถาดแน่
แล้วเต็มท้องไหม
โอ้โหเต็มตั้งแต่ไอ้หมูปิ้งโบราณ30ไม้แรกแล้วอ่ะอันนี้คือแบบเก๊กเฉยๆนะเก๊กเฉยๆนะทำ act อยู่ตอนนี้ทำ act แบบเหมือนแบบไม่อิ่มอ่ะจริงๆมันอิ่มไปตั้งแต่หมูปิ้ง30ไม้แรกแล้วอ่ะลองย้อนไปดูนะผมโอ้โหไม่ใช่ไม้เล็กๆนะไม้ใหญ่นะฮะ โอ้โหเยอะเยอะรอบนี้เยอะจริง มาแล้วครับผมเป็นไงฮะถาดสุดท้ายแล้ว โอ้โหดูซากปรักหักพังนะฮะ สุดท้ายแล้วผู้ชมผมก็อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าผมกินไปทั้งหมดมันจะเท่าไหร่ <laughs> ผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่นะจุกอยู่นะ พูดไม่ขาดคำที่สงกรานต์มาแล้วพี่ <laughs> ผมอยากรู้พี่มันเท่าไหร่อะพี่ทั้งหมดเนี่ยพอจะแบบคำนวณหน่อยได้ไหม
แรงดีไม่มีตกจริง
นั่ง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 อะพี่โอเค
สามมาตรฐานได้สุดยอดมาก
อันนี้แบบเกรงใจพี่เฉยนะเนี่ยถ้ากินจริงๆเนี่ยโอ้โห
ยังได้อีกเหรอ
ยังได้พี่
อีกเหรอ
ครับผม
นี่ถือว่าอิ่มยัง
ประมาณ70ละเมื่อกี้เหมือนจะ80แต่ลุกขึ้นเมื่อกี้เอาลดเฉยเลย ผมนั่งนานยังไงผมคิดว่ามันอิ่มแต่ไม่อิ่มแต่พอลุกขึ้นปุ๊บมันย่อยลงเฉยเลย
อยากรู้
อร่อยอร่อย
เท่าไหร่
ใช่ครับพี่
จำได้ไหมที่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเรากดปึ๊ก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 อย่างเงี้ย
จำไม่ได้เลยเยอะมาก
ที่สั่งอันนี้จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้สั่งไปเยอะมาก
ที่จะบอกว่าไอ้ที่เรากดไปเมื่อกี้มันเด้งเข้าไปในนี้แล้วเว้ย
เหรอฮะ อ๋องั้นก็ไม่ต้องมาเดินเช็คเลยดิ
ไม่ต้องก็เรากดไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
มันเด้งเข้าไปในนี้เลย
อ๋อ
พี่ก็ดูว่าใช้นั่งโต๊ะนี้ใช่ไหมปุ๊บพี่ก็กดดูนี่
โอ้โหผู้ชม
มูลค่า 3,179 บาท
3,179 บาทรู้สึกเหมือนแบบเสียใจหนึ่งพี่ตอนแรกตั้งเป้าไว้สัก10,000อย่างเงี้ย ก็ถือว่าเยอะเยอะเลยเนาะ
เยอะ
เยอะมากเลยคนเดียวนะเนี่ย1
นะ
3,000
เฮ้ยมันไม่ใช่น้อยนะดูนะ คือ
โอ้โห
3,000เนี่ยมันไม่ใช่ขี้ๆนะเว้ยไหนๆน้องมากินแล้ว
ครับพี่
พี่จะทำให้ดูว่าไอ้ระบบของพี่ที่เราไอ้กดกันไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
พี่อะเห็นชัยกินแล้วอร่อย
ครับ
ไม่อยากคิดเงินเว้ยเพราะยังไงก็กินแล้ว
อุ๊ย พูดจริงมั้ยเนี่ยพี่
จริงพี่กดให้เลยนี่กดให้ดูเลยนี่ VIP
มีแบบนี้ด้วย
นี่ VIP แล้วพี่ยืนยันการชำระเงินนี่เห็นไหมเงินพี่ก็เข้าไปที่ระบบตามปกติโดยที่พี่ไม่ต้องเก็บเงินชัยแต่ว่าพี่รู้ว่าเอาโอเควันนี้เราให้ชัยกินอะไรไปเท่าไหร่แล้วนี่นั่นพี่ไปคำนวณของพี่ได้เป็นไง
กราบเลยพี่
ยอดไหม
ขอบคุณมากสุดยอดมากเลย
ซึ่งไอ้ระบบ POS ของพี่นี่ของพี่เขาเรียกว่าระบบ Super POS
ระบบ Super POS
วันนี้นอกจากว่าน้องชัยจะมากินแล้วนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหลายคนสังเกตนะที่เฮ้ยสั่งเมนูในโทรศัพท์ได้
ครับ อ่า
โอ้โหเรามีระบบในการคิดเงินแบบนี้อย่างนี้นี่คือระบบ Super POS
ครับผม
ที่พี่ใช้อยู่
อ่า
เป็นเรียกว่าเป็นเหมือนตัวช่วยที่ช่วยให้ผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของร้านห้างร้านเนี่ยจัดการระบบหน้าร้านได้ดี
อืม
และไอตัวเนี้ยเขามี Super e Menu ก็คือไอโทรศัพท์ที่ใช้สแกนเนี่ยเขาเรียก Super e Menu ไหม
สะดวกเลือก
คือแบบไม่ต้องเอาเมนูมากลัวเปียกกลัวอะไรละ
ครับ
เราก็สามารถแบบเอาดูในโทรศัพท์เราได้เลยสั่งอะไรก็กดลงไปได้เลยนี่ Super e Menu แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับผู้ประกอบการทั้งหลายนะ อันนี้คือผมพูดแบบตามแบบจากผู้ใช้นะไอ้ Super POS เนี่ยเขามีระบบ P&L ที่สามารถคิดพวกแบบยอดค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่รายรับเรามีเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายมีเท่าไหร่
คือแบบเช็คให้หมดเลย
ต่อให้พี่ไม่อยู่ร้านเนี่ยพี่ก็สามารถเช็คยอดได้
อ่าฮะ
พี่ก็สามารถสรุปเดือนของพี่ได้
ครับ
พี่จะไม่เข้ามา ดีไหม
ดีดีพี่
เออ
ก็สำหรับใครที่สนใจระบบ Super POS นะผมก็ตามตรงนี้ได้เลยผม Line @Super POS นะครับผม สำหรับใครที่ตามมาจากช่องผมเนี่ยก็จะมีส่วนลดด้วยเนาะ
พิมพ์บอกมาเลยว่าอ๋อมาจากคลิปของคุณชัยครับก็เดี๋ยวเขาจะจัดการส่วนลดให้
ทักมาเลยเดี๋ยวเขาจัดการส่วนลดให้
เขาจะรู้เลยอ่า
โอเค